มันสำปะหลังกว่า 1,000 ไร่ในตำบลภูปอ จังหวัดกาฬสินธุ์เป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับการส่งเสริมการปลูกพืช ภายใต้แผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุก หรือ AgriMap จากสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ซึ่งพี่บุญล้วนคำควรเป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับการส่งเสริมนี้
ทางสปก็มาแนะนำให้เปลี่ยนพอมาเปลี่ยนปุ๊บ ก็รู้สึกได้ว่าตอนนี้ดูจากที่ผลผลิตพืช จากเดิมที่ว่าเราปลูก3เดือนมันจะต้นแค่หัวเข่าหรือเอวนะครับแต่ตอนนี้3เดือนนะครับเราจะเทียบได้ว่ามันสูงขึ้นมาเป็นเมตรนะครับ เมตรกว่านี่ก็คือความแตกต่างครับ
แผนที่เกษตรเพื่อการบริหารจัดการเชิงรุกหรือ AgriMap คือแผนที่สำหรับบริหารจัดการการเกษตรรายจังหวัดที่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและในอนาคตแสดงให้เห็นการใช้พื้นที่ในการเพาะปลูกพืชของแต่ละจังหวัด AgriMap ประกอบไปด้วยข้อมูลหลักด้านการเกษตรเช่นน้ำ ดิน พืช ประมง การตลาด การขนส่ง และข้อมูลอื่นๆ เช่นขอบเขตการปกครอง การใช้ประโยชน์ที่ดิน ประชากร และทะเบียนเกษตรกรเป็นต้น สปก.นำ AgriMap มาเป็นเครื่องมือในการปรับเปลี่ยนโครงสร้างการผลิตในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสมในการปลูกพืชในจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ทดแทน
วันนี้เราทำอยู่2ที่นะครับ ที่แรกที่เราไปทำตั้งแต่ต้นปีมาคือที่ภูปอเกือบทั้งหมดเนี่ยปลูกมันสำปะหลัง เราก็นำ พื้นที่ภูปอเนี่ยมานั่งดูในฐาน AgriMap ก็พบว่า จากแผนที่โซนนิ่งดินแล้วเนี่ยก็เป็นดินที่มีความเหมาะสมปานกลางนะครับ ในเรื่องแหล่งน้ำต่างๆ เรื่องน้ำผิวดินก็พอมี และที่สำคัญคือใกล้ตลาดมีโรงงานอุตสาหกรรมแปรรูปมันสำปะหลังถึง4โรงอยู่ ส่วนที่2ที่เราทำก็คือที่ดอนจานที่นี่ก็คือว่าหลังจากเรายึดที่ดินคืนมาแล้วเนี่ยเราก็ตรวจสอบที่พื้นที่ตรงนี้ว่ามีความเหมาะสมจะปลูกอะไร เราพบว่าที่นี่มันมีความเหมาะสมที่จะปลูกอ้อย กับมันสำปะหลัง แล้วก็สวนยางนิดหน่อย แต่อ้อยเนี่ยเนื่องจากว่าในฐานข้อมูล AgriMap ในบริเวณดอนจานไม่มีโรงงานรองรับเลย การที่เกษตรกรปลูกอ้อยแล้วต้องส่งขายไกลๆเนี่ยเป็นงานเพิ่มต้นทุนนะครับ ส่วนมันสำปะหลังนี่ก็เป็นพื้นที่ที่ต้องใช้พื้นที่เยอะ แต่ที่ดินที่ดอนจานเนี่ยเราเป็นการจัดโครงการจัดที่ดินตามนโยบาย ซึ่งเราไม่สามารถจะหาที่ดินให้กับราษฎรได้เยอะๆขนาดนั้นได้นะครับ เราก็เลยเปลี่ยนมาว่าดูอาชีพอื่น น่าจะใช้อาชีพปศุสัตว์คือโคเนื้อเข้ามา ให้เกษตรกรได้มีอาชีพหลักที่นี่
ผลดีของการนำ AgriMap มาใช้นอกจากทำให้ปลูกพืชและทำอาชีพที่เหมาะสมแล้ว AgriMap ยังช่วยให้รู้ข้อมูลการเกษตรทุกด้าน ทั้งดิน น้ำ พืช ปศุสัตว์ ประมง รวมถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทำให้เกษตรกรมีข้อมูลเพื่อตัดสินใจ เลือกทำการเกษตรหรือเพาะปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ และทำได้อย่างยั่งยืนตลอดไป